เราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมนะฮะ
ค่ะ
การแข่งขันจะมี เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้แต่ปรากฏคุณผู้ชมฮะโอ้โหดราม่าเยอะมากเลยนะฮะโดยเฉพาะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่สนามกีฬาหัวหมากฮะหรือที่เรารู้จักกันก็คือราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองฮะวันนี้ทีมข่าว
ค่ะ
Mono twenty-nine เราเลยลงพื้นที่ไปเลยฮะเริ่มจากจุดไหนดีไปเริ่มที่นี่ก่อนสระว่ายน้ำของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทฮะสระว่ายน้ำแห่งนี้นี่อยู่ที่สนามกีฬาหัวหมากเนี่ยแหละฮะเพิ่งผ่านการรีโนเวทและก่อสร้างบางส่วนใช้งบประมาณรวมสามร้อยล้านบาท
ว้าว
ทีมข่าวเราไปเจอว่าโอ้โหตอนนี้เจ้าที่ยังทำงานอย่างต่อเนื่องและตอนนี้เพิ่งเริ่มติดไวนิลประชาสัมพันธ์ฮะแล้วก็เตรียมความพร้อมรองรับการแข่งขันกีฬาทางน้ำโดยสระว่ายน้ำที่รีโนเวทใหม่นี้จะทัดเทียมการแข่งขันระดับนานาชาติเพื่อรับการแข่งขันว่ายน้ำซีเกมครั้งที่สามสิบสามครับการแข่งว่ายน้ำหรือว่ากีฬาทางน้ำเนี่ยจะมีระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ธันวาคมนี้ทีมข่าวเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่เรียบๆเคียงๆฮะ
ค่ะ
ที่ปฏิบัติงานบอกว่าอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยน่าจะติดตั้งไวนิลเกี่ยวกับการแข่งขันแล้วก็รวมถึงแบนเนอร์สปอนเซอร์แล้วเสร็จทั้งหมดก็เชื่อว่าน่าจะทันการแข่งขันนี่แค่จุดแรกนะเพราะว่ามันมีการแข่งขันหลายประเภทกีฬาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราไปด้านในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะมันมีปัญหาก่อนหน้านี้บอกว่าเอ๊ะป้ายสปอนเซอร์เนี่ยแย่งซีนงานฮะแล้วมันเหมือนกับว่ากลายเป็นป้ายสปอนเซอร์เด่นกว่าตัวงานอีกเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่เหมาะสมฮะกับ
ค่ะ ให้โลกรู้ไปเลยว่าสปอนเซอร์เยอะ
เออแล้วมันบอกว่าแล้วก็มีเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์บอกว่าไม่เหมาะสมสำหรับการแข่งขันในพิธีเปิดระดับนานาชาติล่าสุดป้ายถูกปลดออกไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ป้ายก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นเป็นข่าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เหลือเพียงพื้นที่โล่งนี่ฮะวันนี้เราไปดูพื้นที่โล่งแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าผู้ว่ากกทเนี่ยก็ยอมรับว่าผมก็ไม่ชอบเหมือนกันแล้วมันก็ไม่เหมาะสมก็เลยสั่งให้เปลี่ยนเป็นโลโก้ซีเกมและมาสคอตแทนจะเหมาะสมกว่าแล้วก็เชื่อว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการจะทำป้ายใหม่แล้วก็จะมีการนำป้ายมาเปลี่ยนนะครับก่อนพิธีเปิดจะเริ่มขึ้นในวันที่
อืม
เก้า ธันวาคมนี้นะครับผมส่วนบรรยากาศโดยรอบของสนามกีฬาหัวหมากฮะหรือว่ากกทเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าที่ตอนนี้ก็เริ่มกางเต็นท์เตรียมพื้นที่ต่างๆเพื่อรองรับนักกีฬาที่จะเดินทางมาจากประเทศในอาเซียนในพิธีเปิดนะครับและเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทันพิธีเปิดไม่ขายหน้าประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะเราเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันกีฬาซีเกมเนี่ยนะครับผม
ค่ะ ค่ะส่วนที่จังหวัดชลบุรีนะคะก็ที่มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมสองห้าหกแปดนะคะหรือว่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะคะเขาก็ติดป้ายแบบนี้แต่ว่าอะไรไหม
ครับ อืม
ก็มีโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณผู้ชมดูป้ายกันก่อนนะแบบนี้นะคะ
เออ
แล้วโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าป้ายดังกล่าวเนี่ยมีความเชย ป้ายประชาสัมพันธ์เนี่ยคือเหมือนป้ายซีเกมเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเลยโซเชียลเขาว่าอย่างนี้นะคะ
เออ ครับ
ก่อนจะถูกตั้งคำถามว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความทันสมัยในการออกแบบเนี่ยอยู่ที่ไหนอ่าเขาว่าอย่างนี้นะคะ
อืม บางคนบอกว่าอย่างที่ผมบอกฮะงานวัดบางที่งานปิดทองฝังลูกนิมิตป้ายยังสวยกว่านี้เลยฮะ
โอ้โห
ชาวเน็ตยังพูดเลย
ก็ไม่เถียงก็ผ่านตาบ่อย
เออ
<laughs> ทีนี้ก็ไปถามคนท้องถิ่นนะสอบถามนายราชันบุญล้อมนะอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะเขาขับวินมอไซค์อยู่แถวนั้นนะคะขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามุมมองของตัวเขาเองเนี่ยนะป้ายซีเกมที่หลายคนมองว่ามันเก่าเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคลาสสิกแล้วก็ย้อนยุคนี่ราชันเขาว่าอย่างนั้นนี่ราชันคือคนนี้นะคุณผู้ชมนะคะบอกมันรู้สึกย้อนยุคนะแม้จะคล้ายกับป้ายเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วโอ้โห
อืม
ก็ไกลเหมือนกันนะคะราชันมองว่าเป็นสไตล์ราชันว่าอย่างนั้นนะคะที่ทำให้รู้สึกแบบเดิมแล้วก็ทำให้หลายคนคุ้นเคยแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีผลกระทบใดๆต่อความสวยงามของพื้นที่จุดที่ตั้งป้ายก็ถือว่าเหมาะสมประชาชนมองเห็นได้ง่ายเนื่องจากเป็นเส้นทางสัญจรหลักของศรีราชาประเด็นดราม่านะคะยังคงไม่หมดนะคะก็เนี่ยราชันก็บอกนะแต่ว่าประเด็นประเด็นดราม่ายังไม่หมดก็เป็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลแล้วก็มีประชาชนในพื้นที่ที่มองว่าป้ายดังกล่าวเนี่ยไม่ได้แย่อย่างถูกวิจารณ์นะคะแล้วก็ยังมีเอกลักษณ์แบบย้อนยุคที่ดูโดดเด่นอีกด้วยเอาไปฟังเสียงรา
อ่า อ่า นี่ก็เปรียบเทียบเนี่ยฮะพี่เป็กกี้ฮะปีสี่สิบเอ็ดเนี่ยมันไม่ใช่ซีเกมนะฮะมันเป็นจัดแข่งเอเชียนเกมนะฮะหนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วพอ
อ่า อ่า อันบนนะสี่หนึ่งนะ
อันบนเนี่ยคือตอนเอเชียนเกมนะฮะตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นน่ะใหญ่กว่าซีเอ่อใหญ่กว่าซีเกมอีกเพราะเป็นอาเซียนเลยแต่นี่หกแปดฮะซีเกมคุณผู้ชมเปรียบเทียบแล้วกัน
อุ๊ย ขออนุญาตวาร์ปกลับไปสี่หนึ่งได้ไหม
ทำไมฮะ
เพราะว่าดูแล้วสี่หนึ่งทันสมัยกว่าหกแปด
อ่ะลองไปฟังเสียงฮะ
เอาไปฟังเสียงราชันหน่อยไหมฟังเสียงราชันว่าราชันว่ายังไงบ้าง
สีก็คล้ายๆ จะคล้ายๆอันเก่า
เออ แล้วระหว่างปีไอตัวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยความแตกต่างที่ว่าพี่เห็นมันมีเป็นยังไงบ้างครับ
มันมันจะขึ้นที่สีอ่ะสีมันจะไม่คล้ายกันเนาะสีระหว่างสีอันนี้มันเป็นสีแล้วก็สีปี ปีตัวเก่านั้นจะมันจะสีเข้มกว่าไอ้ตัวนี้มันจะสีมันจะมันจะออกมาเข้มเท่าไหร่เนาะ
อ๋อ มันอะไรแบบแนวย้อนยุคดีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่ะทีนี้ครับผม
อ่าทีนี้ ด้านนายอรรถกรศิริลัทยากรนะคะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านก็ระบุนะคะเรื่องดราม่าเนี่ยเกี่ยวกับการจัดซีเกมที่ประเทศไทยไม่มีความพร้อมนะท่านก็ตัดพ้อบอกว่าแม้ จริงๆเนี่ย ก็เป็นคนที่อยากจะอยู่เงียบๆไม่ค่อยอยากจะแบบมีใครรู้จักท่านว่าอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะได้เป็นรัฐมนตรีโลกลืมนะฮะเออ
เออท่านบอกจริงๆแล้วท่านอยากอยู่เงียบๆไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้สิฮะท่านเป็นรัฐมนตรีนะแล้วท่านรับผิดชอบเรื่องการท่องเที่ยวและกีฬานะเออ
อ่ะก็บอกท่านเลยว่าตอนนี้ท่านโด่งดังแล้วนะคะ ท่านบอกว่าแต่สองสามวันนี้มีคนพูดถึงท่านเยอะก่อนที่จะกล่าวถึงความพร้อมซีเกมว่าเข้ามาแล้วก็จะเลือกทางที่ดีที่สุดแล้วก็จะผลักดันให้เกิดการจัดการเป็นเจ้าภาพซีเกมได้นะคะท่านว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับผมขณะเดียวกันฮะโปสเตอร์
อ่ะ
เอ ไอ ก่อนหน้านี้ฮะที่คนวิจารณ์ฮะแล้วเหมือนถูกมองว่าเป็นการด้อยค่านักออกแบบท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าผมได้เห็นแล้วกำลังดูว่าใครเป็นคนรับผิดชอบใครเป็นคนรับงานไปและคงให้ความเห็นประเมินว่าคนที่รับงานลักษณะนี้ควรต้องประเมินตัวเองในการที่จะทำงานร่วมกับภาครัฐต่อไปนะฮะอุยตายแล้วยังไงฮะบัญชีดำแบ็คลิสต์ไหมหรือยังไงขณะเดียวกันยังไงฮะพี่เป็กกี้
มัน หลายจุดมันหลายจุดเหมือนกันนะถ้าจะให้ประเมินนี่นะโอ้ตั้งแต่นู่นน่ะสปอนเซอร์ตั้งแต่โอ้หลายหลายเรื่องนะท่านนะ
เออ อืม คนถามเลยบอกพิธีเปิดเนี่ยเก้าธันวาคมเนี้ยมันจะกอบกู้ภาพลักษณ์ได้ไหมของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและกอบกู้ภาพลักษณ์ประเทศไทยด้วย
โอ้โหเหลืออีกกี่วันเนี่ย
ไม่กี่วันแล้วฮะนิ้วที่ห้าแล้วฮะหกเจ็ดแปด
โอ้โหตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมสี่วัน
เออยืนยันเลยคุณอรรถกรบอกพิธีเปิดจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ระหว่างนี้แม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาที่ถูกโจมตีมาที่ผมคนเดียวเลยเนี่ยหรือเกือบจะคนเดียวเลยก็ได้ ผมว่าเรื่องนี้มันผิดธรรมชาติ
อ้าว
แต่ทุกคำติทุกข้อกังวลผมก็จะนำไปใช้บริหารจัดการในการเป็นเจ้าภาพและการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมนั่นหมายความว่าคุณอรรถกรกำลังบอกฮะผมกำลังโดนเล่นงานฮะและโดนเกมการเมือง
ก็ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านไม่โดนแล้วใครจะโดนล่ะคะ
โอ้อะไปฟังเสียงคุณอรรถกรฮะ
อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่าพิธีเปิดที่จะทำออกมาจะทำได้ดี นะครับระหว่างนี้ก็คงจะมีปัญหา เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างโจมตีมาที่นี่ คนเดียว หรือว่าเกือบจะคนเดียวก็ว่าได้มันมันอาจจะดูผิดธรรมชาติไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมผมเรียนทุกท่านด้วยความเคารพว่าทุกคำติทุกคำ ข้อกังวลก็ก็จะพยายามนำไปใช้ต่อการบริหารจัดการในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพและก็การจัดแข่งขันกีฬาซีเกมส์
มันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติค่ะคุณตุ๋ยท่านว่า ค่ะ
จริงฮะเพราะว่าอันนี้คือมุมของคุณอรรถกรไงเหมือนว่ามันเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองด้วยนะฮะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีคนเก่าคุณสรวงศ์เทียนทองก็มาบอกว่าคุณอย่ามากล่าวหาว่ามันเป็นเพราะผลงานของรัฐบาลเก่านะฮะคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นรัฐมนตรีคุณก็ต้องรับผิดชอบดีที่สุดการมากล่าวหาว่าเป็นเพราะรัฐบาลเก่าวางงานเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เป็นความจริงอันนี้คือคุณทางด้านคุณสรวงศ์เทียนทองอดีตรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็บอกแบบนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องสถานที่การแข่งขันที่มีปัญหานะคะเรื่องไฟทั้งสนามแล้วก็การเปิดเพลงชาติที่มันไม่ดังอะคุณตวย
ครับผม
เพลงชาติไม่ดังนะคุณ
เออนะฮะ
นะคะคุณอรรถกรเนี่ยเขาก็บอกว่าจะนำไปปรับปรุงแก้ไขอย่างถูกต้องโอ้แต่มันเลยมาแล้วไหมล่ะ
เออนะฮะ
นะคะ เมื่อวานเนี่ยผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะคะแล้วก็ได้แสดงความเสียใจไปยังประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศที่เกิดความผิดพลาดขึ้นหลังจากนี้จะมีการเรียกผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ทุกสมาคมที่จัดการแข่งขันว่าลักษณะเนี้ยอ้าวจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะ
อืม อืม ครับผม
มันจะไปเกิดลักษณะอื่นหรือเปล่าแต่ลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยการแข่งขันผู้รับผิดชอบกันในการจัดการแข่งขันนะคะส่วนที่มีการเรียกว่าการตั้งข้อสังเกตปัญหาที่เกิดจากการวางงานของรัฐบาลที่แล้วนะคะเขาบอกว่ามันเป็นการวางงานของรัฐบาลที่แล้วแล้วก็คิดว่าไม่ได้เป็นการวางงานนะบอกว่าอาจจะไม่โดนไม่ได้โดนวางงานนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันนี้ตนตั้งแต่วันที่ตนรับตำแหน่งหลายอย่างเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นจนทำให้ต้องมีการไล่ดูในแต่ละส่วนแล้วก็ในแต่ละภารกิจว่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรใครต้องรับผิดชอบและเชื่อว่าทุกมิติก็ทำได้แล้วแต่ก็เกิดความผิดพลาดในส่วนของบุคคลที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอันนี้ท่านก็บอกว่าท่านก็ต้องยอมรับ
เออไม่ไม่นะฮะ อ่ะ อืม ครับ อ่ะก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าแน่นอนฮะเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยด้วยนะฮะเรื่องความไม่พร้อมเรื่องดราม่าเนี่ยโอเคมันมีโอกาสเกิดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็หวังว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย